นะครับกราบสวัสดีท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ นายบางปู เจ้าเดิมนะครับวันนี้เราจะมาตามหา ไอเทมที่ชื่อว่า โอคอส คัตเตอร์นะเป็นไอเทม ก็คือหอกอะนับ spear หอก นะครับเป็นอาวุธระดับ rare นะผมเลเวลสิบเจ็ดนะผมอันนี้เนี่ยผมจะมาชี้จุดให้ดูนะว่าเราจะฟาร์มได้จากที่ไหนที่ผมจะแนะนำอะนะครับมันจะเป็นไอเทมระดับสูงที่เลเวลต่ำก็สามารถใช้ได้ นะครับ ตัวนี้จะมีชื่อว่าโอคอสคัตเตอร์นะครับผม เอ่อเลเวลสิบเจ็ดก็สามารถใช้ได้แล้วครับ drop ที่เมือง เอเวอร์ฟอร์นะครับ แต่ผมหยุดให้ดูเลย drop ที่เมืองเอเวอร์ฟอร์ครับ หน่อยเดียว นะครับแล้วก็เนี่ยเมืองเนี่ย เอเวอร์ฟอร์ทาวน์นะครับ เอาละครับเราก็วิ่งมาถึง เมือง โอคอสแฟมิลี่ ฟาร์ม มาดูกันว่าตัวไหน ที่มันจะ drop เราลุยเข้าไปเลย นี่ผมเวลสี่สิบแล้วนะผมก็เลย เดินชิวๆหน่อยอะ สำหรับคนเวลต่ำๆก็จะยากลำบากหน่อย ตัวนี้ไม่ใช่ครับเดี๋ยวลองเดินกันก่อนว่ามัน ดอกขวานด้วย ไอเทมที่เราจะเอาก็เป็นสีฟ้านะ กดไวไปหน่อย ไม่ใช่ครับตัวนี้ก็ไม่ใช่ ตัวที่เราจะเอามัน ว่าอะไรนะ มาเรียต้าโอคอต เออเมืองนี่มันจะหาง่าย มันอยู่ใกล้ๆแต่มันหามอนมอนยากหา monster ยาก ลองดูตามบ้านกัน มาเรียต้า ไงเจอแล้ว นี่นี่นี่ตัวนี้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 ครับตัวนี้มาเรียต้าโอคอตครับตัวนี้ นี่ครับโอ้โห มาถึงก็ drop เลย โอคอต คาสเตอร์นี่ครับตัวนี้ นี่เห็นไหม อาวุธระดับ ระดับ rare สองขีดครับเลเวลสิบเจ็ด ดีสุดในรุ่นนะครับอันเนี้ยสำหรับ สำหรับเอ่อเลเวลต่ำๆอ่ะ ตัวนี้ดีสุดแล้วไปขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและเอาใจช่วยนะครับผมสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ